กันที่ลัคนาราศีกุมนะครับ YouTube ดูนะกุม นะนะนะอ่า TikTok ดูนะนะ แล้วก็ Facebook Fanpage ดูนะลัคนาราศีกุมมาแล้วลัคนาราศีกุมชะตาชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ในเดือนมีนาคม นะเดือนที่ดาวเสาร์ก็มาทับลัคนาของคุณเรียบร้อย มฤตยูก็ขยับออกไปแล้วนะครับย้ายไปแล้วเดินหน้าเกตก็ย้ายอีก ศุกร์ก็ย้ายอีกทำไมมันย้ายเยอะอย่างนี้วะหาไม่เห็นใจสินแสบ้างย้ายเยอะอย่างนี้มันคิดไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย ลัคนาราศีกุม นะครับดวงชะตาในเดือนมีนาคมสองห้าหกหก นะลัคนาราศีกุมดวงชะตาในเดือนมีนาคมสองห้าหกหก นะครับอยากจะบอกกับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านว่า ในเดือนมีนาคมนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเออสำหรับชาวลัคนาราศีกุมมีนบ้านบ้านเนหากุมกุมเออ ลัคนาราศีกุมนะฮะ ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัส ย้ายไปอาทิตย์ย้ายไปอยู่กับพฤหัสในเรือนการเงิน นะอาทิตย์ย้ายไปอยู่กับพฤหัสในเรือนการเงิน อาทิตย์เป็นมิตรกับครู นะฮะ ไม่ต้องถามว่าครูอะไรนะจะครูสมจิตครูสมหมายอะไรก็แล้วแต่เธอเอาเป็นว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูก็แล้วกัน นะฮะ ไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยก็มาจากมาจากเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุม พยากรณ์ได้ง่ายๆตรงนี้ว่านะครับ คุณจะมีโชคดี จะมีโชคดีในเรื่องการเงินที่นะครับจะมาจากคนรักคู่ครองหรือเพศตรงข้าม ประการที่หนึ่งนะ ส่วนเสาทับลักษณ์ตรงนี้ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อยู่แล้ว นะครับน่าจะเป็นอะไรที่นำความสำเร็จมาให้ชาวลัคนาราศีกุมไม่น้อย ส่วนดาวพุธนั้นย้ายไปอยู่กับราหู ย้ายไปอยู่กับศุกร์ นะครับในตำแหน่งโยกหน้าชาวลัคนาราศีกุม กุมระวังนะระวังคนมายืมสตุ้งสตางค์นะ ถ้าการเงินคุณดีอยู่แล้ว คู่ครองสนับสนุนหรือว่านำโชคดีมาให้อยู่แล้วอันนั้นคือส่วนที่คุณจะได้ ส่วนที่ต้องระวังคือระวังคนมาหยิบยืมเงินหรือระวังคนมาพูดโกหกพูดไม่ตรงกับคุณ ในเรื่องเงินเงินทองทอง นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุม นะครับนะครับ TikTok สวัสดีนะครับคุณวิกกี้สวัสดี อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมนั้น นะครับดาวอังคารก็จะย้ายฉากออกไปอีกดาวมันย้ายหลายดวงจริงๆอ่ะ ขยับย้ายหลายดวงเลยนะครับดาวอังคารขยับฉากออกไปอีก นะครับซึ่งดาวอังคารตรงนี้นะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้น อังคารไปอยู่ในเรือนพุธ นะอังคารไปอยู่ในเรือนพุธพุธมาโยกหน้าชาวลัคนาราศีกุม ให้ระวังเรื่องคำพูดของตัวเอง นะครับอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในโลกแห่งความเป็นจริงหรือแม้แต่โลกออนไลน์ก็ตาม ให้ระวังให้เลี่ยง ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นะครับในทางเสียหาย หรืออะไรที่ไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องเที่ยวไปโพธนาบอกคนโน้นคนนี้เขานักนะฮะพวกชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ นะครับอยู่นิ่งๆเป็นดี นะอ้าวใครเข้ามาแล้วกดแบ่งปัน กดหัวใจกด หัวใจกดไลค์ให้ซินแสหมิงด้วยนะครับ นะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับในเดือนมีนาคม การเงินส่วนตัวผมบอกไปแล้วว่าดีซึ่งเราเข้าใจตรงกันนะว่าการเงินส่วนตัวจะดี ส่วนดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมและดาวอังคารย้ายไปอยู่ในเรือนพุธ นะครับการงานการติดต่อประสานงานต้องพยายามเลือกใช้ถ้อยคำคำพูดที่ดีๆนะครับ ผมก็บอกชาวกุมไว้แบบนี้ว่าเวลาติดต่อสื่อสารกับใครพยายามเลือกใช้คำพูดการแสดงออกที่ดี เพราะถ้าดีก็ให้คุณกับคุณจริงๆนะครับถ้าเกิดคุณไม่ระวังสิ่งเหล่านี้ทำให้เสียลาภได้ นะครับ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุม คือดาวที่โคจรตรงนี้ นะครับในเดือนมีนาคมนั้น นะ อย่างเช่นช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบอ่ะ ตอนนั้นดาวอาทิตย์มันยังไม่ได้ขยับ ย้าย ใช่ไหมมันยังทับลักอยู่ เอออาทิตย์ทับลักก็ถือว่า ชาวกุมแม่งก็แบบว่างุ่นง่านงุ่นง่านอยู่ไม่ค่อยติดที่แต่ก็เป็นช่วงที่เดือนที่การเงินจะดีนะผมดูแล้วลัคนาราศีกุมอ่ะไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้อ่ะ ดูแล้วการเงินจะดีผมเชื่อมั่นเลยแหละว่าการเงินจะดี นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมเสาเข้ามาทับลักแล้วยังไงก็ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายไว้นิดนึงนะ นะครับในแต่ละคนระวังเรื่องสุขภาพร่างกายไว้นิดนึงนะเขาบอกกันในลักษณะนี้แหละ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกุม ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักเดินไปอยู่กับดาวคู่มิตร นะครับใครที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสจะมีคนที่ดีมาชอบพอมาถูกใจกัน ใครที่มีคู่อยู่แล้วคุณจะมีโชคดีจากคู่คู่นำสิ่งดีมาให้คู่นำโชคมาให้นั่นเอง และนี่ก็คือชาวลัคนาราศีกุมกับชะตาชีวิตในเดือนมีนาคม สองห้าหกหกนะครับ อ้าว ทักทายทุกท่านนะครับตอนนี้ TikTok คนเข้ามาเยอะมากๆนะครับ TikTok ผมชื่อซินแสหมิงนะซินแสหมิง เอฟ ซี S I N S A E แล้วก็ underscore แล้วก็ เอฟ ซี นะฮะ S ซินแสหมิงเนี่ยสะกดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ underscore แล้วก็ แล้วก็เอ่อ เอฟ ซี นะครับเข้าไปติดตามกันได้เลยใครสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามช่องทางนั้นนะเอาที่สะดวกเถอะเพราะว่าช่องทางหลักๆผมก็ไลฟ์สดให้ฟังหมดทุกช่องทางอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น YouTube ที่อยู่ตรงหน้าซ้ายมือเป็น Facebook Fanpage ขวามือเป็น TikTok นะครับ ถัดจากลัคนาราศีอะไรถัดจากลัคนาราศี กุมแล้วลัคนาราศีต่อไปคือนะครับ เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย